น้องน้ำตาลต้องมา น้ำตาลนี่สวยวันสวยคืนนะท่านผู้ชม แล้วเล่นเนี่ยเก่งขึ้นเก่งขึ้น
ฮะ
และสะใภ้จ้าว สะใภ้จ้าวเป็นละครของบอสคาร์ของคุณหน่อง ก่อนที่จะทำละครเรื่องนี้ถามเธอคุยกับเธอก่อน คุณหน่องบอกว่าเลือกตัวมา บังเอิญสี่ตัวนำนี้เป็นสี่ตัวนำซึ่งพอเอามาลงบทลงบาทแล้ว มันกล็อกจริง ๆ มันใช่จริง ๆ ท่านผู้ชมครับ เป็นโชคดีของเราที่ได้ดูละครงดงามแบบนี้ แล้ววันนี้ทั้งสี่ท่านมาในจากวิถีชีวิต เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
ครับ
แต่ผู้จัดก็ทำพวกเธอเหนื่อยมากใช่ไหม
มาก
มากใช่ไหมเห็นบอกบทมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่เลย
มากครับ บทก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ผมว่าพี่เติมเขาซีเรียสมากเรื่องคำควบกล้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมไม่ว่านางเอกของตัวคือน้ำตาล
รู้ครับรู้
รู้ไหมว่า เขาเล่นยังไง เราจะเข้ากับเขาได้ไหมเราจะเป็นยังไงรู้ไหม
ไม่รู้เลยครับก็คือว่า
เหรอ
เดี๋ยวมาดูตอนเวิร์กช็อปตอนเรียนการแสดงก่อนที่จะเริ่มว่าเขามีลักษณะนิสัยยังไงแล้วก็
อืม อืม
จะแสดงกันเนี่ยจะเคมีลงตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะ
อืมอืมอืม
<laughs> ค่อยมาดูเอาหน้า
อ๋อ
<laughs> เอาหน้าเสือเอา
ก็ดูหน้างานเอานะครับ
เอาดูหน้างานเอา
น้ำตาลขา
ค่ะ
รู้ไหมว่าพระเอกเราคือพี่โป๊ป
รู้ค่ะ
เป็นไง
ตื่นเต้นมากค่ะ
เหรอทำไมอ่ะ
โอ้โห
จริงๆไม่คือตื่นเต้นจริงๆวันที่
เออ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 
fitting ยังคุยกับแม่ๆอยู่เลยค่ะแบบว่าแม่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะเพราะว่าแบบคอยดูละครพี่โป๊ปมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ชอบเขาในรูปแบบคุณชายมากรู้สึกว่าเขาเป็นคุณชายที่อบอุ่นมากค่ะ
อืม อืมใช่เรียกว่า พอเสร็จแล้วพอมาเข้าเคมีเป็นไงครับ
ขอสารภาพว่าตอนแรกมัวแต่แบบท่องจำชื่อพี่โป๊ปอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่องจำบทเพราะว่าเอ่อคำพูดจะไม่ค่อยเข้าปากตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  เขาหม่อมราชวงศ์
กิติราชนรินทร์วุฒิวงศ์ค่ะ
กิติราชนรินทร์วุฒิวงศ์
กว่าจะได้ชื่อนี้ก็แทบตาย
แต่ชื่อพี่อะไรก็ยาวมากแล้วตาลจะต้องพูด
เหรอ
ใช่
ชื่อทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอเพราะฉะนั้นนั่นคืออย่างนั้นอยู่แต่ว่า
ใช่
เวลาเข้ามาเรื่องนี้ชุดที่ต้องแต่งเป็นไงบ้าง
ค่ะ ชอบมากค่ะอ่าไม่เคยแบบว่าใส่กระโปรงแล้วมีถุงน่องขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
คือแบบสนุกได้ทำผมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย้อนยุคเลย
ย้อนยุคเลยค่ะ
ครับ
หนึ่งค่ะที่เราจะต้องแบบต้องต้องคง
อ่า
character ให้เป็นพี่สาวของพี่น้ำตาลให้ได้
ซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นน้องสาวของพี่น้ำตาล
ใช่ค่ะ
ในกองบอกติดพี่น้ำตาลมาก
ติดค่ะชอบพี่ตาลน่ารัก
ทำไมอ่ะ เหรอ ยังไงไหนหนูหนูเล่าหน่อยสิหนูเล่าหน่อยสิที่มันติดเขาเพราะอะไร
อืมไม่รู้รู้สึกว่าพี่ตาลเป็นคนแบบชิลๆสบายๆคุยเรื่องอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาหนูโดนใครแกล้งพี่ตาลก็จะเป็นแบบผู้พิทักษ์
อืม อ๋อ
บางทีนะคะ
อ๋อ
บางทีนะครับ
อ๋อบางทีอ๋อบางทีก็ร่วมแกล้งกับเขาด้วย
บางที นิชาเกือบดีแล้วค่ะนิชา
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
ของศรีจิตราคือสาลินคือน้ำตาล
คือน้ำตาล
เราก็เจอคุณนายคุณชายเจอ
เออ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 
ไปเจอที่บ้านสวนเขาปลอมตัวเป็นเด็กปั๊มไปเจอว่า
เออ
ค่ะ
อยากรู้ว่าคนที่จะมาเป็นคู่หมั้นเราเนี่ยเป็นคนยังไง แล้วก็ไปเจอของพี่ชายว่าคู่หมั้นพี่ชายเราเนี่ยเป็นคนยังไง
เจอทุกที่
อ่าเพราะฉะนั้นละครเรื่องนี้จะเป็นละครสนุก
ครับ
เป็นละครดูแล้วมีความสุขสนุกสนานน้ำตา ไม่ชอบพระเอก
ไม่ชอบค่ะ
เล่นฉากไม่ชอบเล่นง่ายมาก เล่นง่ายมากเพราะว่าอ้าวเราเป็นตัวเราไงเราเป็นจิ๊กจักจิ๊กจักอยู่แล้วแต่พอเล่นฉากชอบอ่ะ
อ่า ใช่ค่ะ ยากค่ะ
นี่ไง
เขินสายตา
เออเออเออเวลามองเขาเห็นบอกว่ามองสายตาพี่โป๊ปมันจะรู้สึก
ชอบหลุดหัวเราะอ่ะ
เออเออเออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
คือพี่โป๊ปเขาจะมีสายตาความอบอุ่น
เจ้าชู้ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
แบบว่าแบบ
อ๋ออบอุ่นอบอุ่น
เออ
บอกไม่ถูกอ่ะ
เออเออเออ
อ่ะเอออะไรประมาณนั้นน่ะ
อ๋อ
วิบวับวิบวับอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
กรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่ม
อุ้ย
ใช่แล้วเราด้วยความที่แบบนอกฉากเราสนิทกันไงคะเราก็จะเป็นแบบแมนแมนคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อ่าฮะ
ค่ะแล้วพอต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยเราก็จะรู้สึกไม่เอา พูดไม่ถูก
<laughs> ใช่น้ำตาชอบเป็นอย่างเงี้ยจะแบบ
อ๋อ ชอบเป็นอย่างนี้
ชอบเขินค่ะ
เขินอะไรอย่างเงี้ย
แต่บอกเห็นบอกเขาบอกฉากที่ยากมากคือฉากที่ร้องไห้ตอนอยู่กับโป๊ป
ใช่ค่ะ
ร้องแทนพี่สาว
ใช่ค่ะ
ยังไงอธิบายหน่อย
คือมันลึกลับซับซ้อนมากเลยค่ะอา
เหรอ
คือตาลคิดว่าตาลรักผู้ชายคนนี้แล้วแต่ว่าแบบพี่เติมเขา
อ๋อแต่เรารักแล้ว
รักแล้วแต่พี่เติมก็อยากให้เราร้องไห้ในแบบที่แบบว่าสงสารพี่สาวด้วยคือมันละคนปนเปกันไปหมดมันซับ
อืม
ใช่
ซ้อนมากอะค่ะคือเราต้องแสดงออกอีกอย่างหนึ่งอะไร
ครับ
อืม
เงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วเรารู้ใจไหมว่าพี่สาวเราอ่ะพี่สาวเราเขาไม่ได้รักไอ้เนี่ย
ไม่รู้ค่ะเรารู้แต่ว่าพี่สาวเรารักเราก็เลยคิด
อ๋อ
อือฮึ
อ๋อนึกว่าพี่สาวเรารักอ๋อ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 
ว่ามันเป็นความรู้สึกผิดใช่ค่ะ มันยากมากเลยค่ะ
อ๋อผมชอบมากเลยฉากตัดโปรโมทอะ
ครับ
ที่ออกมาที่ท่านผู้ชมก็ได้ชมกันไปแล้วนะฮะที่บอกจะจะดีไปถึงไหนอะไรทำนองนั้นนะ
อ่าฮะใช่
ฉากนั้นเป็นไงบ้างสนุกไหม
ฉะนั้นผมชอบครับก็ไม่ได้ยากอะไรสำหรับผมมากก็คือก็คือเราก็เชื่อในตามบทที่มันดำเนินต่อไปนะครับก็
เออเออ
มันก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยแบบ ทำไมจะทำทำเพื่อคนอื่นตลอดก็รู้ว่าใจเราอะรักกันแต่ว่า
อ๋อรู้ว่าใจเรารักกันเราก็รักเขาแล้ว
จะ ใช่มัน เราก็รักเขาเขาก็รักเราแต่ว่า
เอาใจง่ายคุณชายทำไมใจง่ายอย่างเงี้ย คุณชาย คุณชายไปรักเขาซะแล้วพะโธ
<laughs> คือมันผ่านเรื่องราวมาเยอะแล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แหละน่าจะเป็นคนที่เรา
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
ใช่สำหรับเราใช่ครับ
เรารักอืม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 
แต่เขาก็ยังจะไป แหมเป็นห่วงพี่สาวอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยมัน
เออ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 
ค่ะ
เป็นความวุ่นวุ่นวายระหว่างว่าที่สะใภ้เจ้ากับ
อืม
น้องสาวว่าที่สะใภ้เจ้าอะไร
อืม
ใช่ค่ะ
เงี้ยว่า ใครจะคู่ใครอะไรยัง
เออ
ใช่
ไงมัน
เออเออ
อ่ะ
แล้วแถมยังมีโบวี่อีกซึ่ง
อืม
โอ้โหคนนั้นก็เล่นใหญ่มาก
เล่นใหญ่มาก
เออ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 
<laughs> คือแบบตลกอะฮะตลกมันเป็นอะไรที่น่ารักอ่าฮะ
อืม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 
ค่ะ
อีกแบบหนึ่งเลย
อีกแบบหนึ่ง
เวลาที่โบวี่เข้าฉากท่านจะเห็นเองเลยว่าอีกแบบหนึ่งจริงๆแต่มันทำให้ละครดูมีสีสันนะ
ใช่ค่ะ
มากครับ
ใช่ค่ะ
มันทำให้ละครแตกต่างออกไปเลย
มาก อ่า
ผู้กำกับเก่งมากว่า
ค่ะ
เรารู้สึกชอบเขารักเขาแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นคู่หมั้นของพี่ชายเราเราก็ต้องหักห้ามใจตัวเอง
อ่าอ่า เออ ทุกคนในเรื่องค่อนข้างจะต้องหักห้ามใจหมดนี่คือเสน่ห์ มันเป็นความงดงามที่โป๊ปพูดกับนางเอกอ่ะพูดว่าทำไมต้องทำอย่างนี้
ครับ ใช่ครับ
คือทนไม่ไหวแล้วคุณชายทนไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
คุณชายทนไม่ไหวแล้วคุณชายบอกทำไมต้องทำอย่างนี้ก็ในเมื่อรู้รู้อยู่ใช่ไหมสายตามันก็เห็นกริยาความเป็นห่วงกัน
ไม่ไหวแล้ว ครับ ใช่ใช่ อือฮึ
ชอบที่สุดตอนไหนรู้ไหม
ครับ
ตอนที่โดนไล่ออกจากวังอ่ะโอ้โหเท่ซะไม่มีน้ำตาลก็เซ่อเซ่อนะ
โอ้โห
ค่ะ
เออไม่รู้เรื่อง
เรื่องนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
คือเหมือนกับผมไม่คล้ายศรีจิตรา
อืม
อืม
เอ่อแล้วก็อเล็กเนี่ยคล้ายๆสาลิน
คล้ายกับตาลใช่ค่ะ
อืม
ในในเรื่องเหมือนนิสัยนะครับมันเลยแบบเข้ามันเลยเหมือนกระจูนกันติด
อืม อืม
สลับคู่
สลับ
อืม
กัน
คู่กันนะฮะผมคิดว่าอย่างนั้น
เนี่ย เล่นยากมาก
ค่ะ
ต้องใช้ครูถึงสามคน
ฉากรำใช่ไหมคะ
เออเออฉากรำใช่ไหมเขาบอกต้องใช้ครูถึงสามคนจริงเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอา ตาลรำไม่เป็นค่ะอาแล้วก็ตาลไม่ได้ไปเรียนมาก่อนแล้วตาลคิดว่ารำเป็นตัวพระเนี่ยไม่น่าจะยากเท่ากับตัวนางเพราะตัวพระน่าจะแข็งแข็งได้
อ่า อ่าอ่า
แต่กลายเป็นว่าตัวพระต้องเป็นตัวที่เกี้ยวพาราสีนางเอกเออนิชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยากมากเลยค่ะ
อ่า อ่าอ่า เขาบอกนิชาใช้ครูคนเดียว
ค่ะ
ก็สอนอยู่แล้วมันหมายความว่าอย่างไร
บอกว่าตาลไม่ได้เรื่อง
<laughs> แต่ว่ากว่าจะผ่านฉากนั้นมาได้
ค่ะ
แทบตาย
แทบตายค่ะ
แต่ออกมาแล้วดีเพราะว่าผู้กำกับคนนี้ถ้าไม่ดีไม่ให้ผ่าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เหนื่อยตรงนี้
ต้องรำให้ได้ค่ะต้องรำจริงใช่ค่ะ
ตอนนี้มาพูดถึงความสัมพันธ์ในกองถ่ายบ้าง
ค่ะ
ไม่มั่นใจฉากไหนขึ้นมาปั๊บ จะเข้าไปหาน้ำตาลขอจับมือ
ค่ะ ใช่
ทำไม
เรารู้สึกไว้ใจพี่น้ำตาลนะคะแบบเวลาเรา เอ้ยเราไม่มั่นใจกับฉากเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่รู้จะเล่นยังไงดีเราก็จะเดินเข้าไปขอจับมือขอกอด
อืม
เราเล่นได้ไหม
โดยไม่ได้ถามด้วยนะ
ก็เล่นได้สิ
เราเล่นได้
โดยไม่ได้ถามด้วยนะหมายว่าไม่ได้ไปถามว่าเล่นยังไงเขาไปขอเอาความมั่นใจเฉยไปจับมือพอจับมือสักพักเสร็จแล้วเดินออกไปเล่นได้เลย
ร้องไห้ได้
รู้สึกยังไง
เอ่อรู้สึกเหมือนเห็นภาพตัวเองอีกครั้งค่ะเพราะว่าตาลเคยผ่านตอนเล่นเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งตาลไม่เคยรู้ว่า
เออ
แล้วด้วยความที่ละครมันไกลตัวค่ะอาต้องร้องไห้เยอะแล้วตาลรู้สึกว่า
อืม
ตาลทำไม่ได้ตาลก็จะไปขอจับมือพี่เคนไปจับมือทุกคนที่ตาลรู้สึกว่าตาลไว้ใจเขาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวตาลว่าตาลจะทำได้แล้วตาลก็ทำได้ค่ะ
โอ้ โอ้โห วันหนึ่งเคยพึ่งคนอื่นมา
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้เป็นที่พึ่ง
ค่ะ
โอ้เท่มากเลย สุดยอดมาก
น้ำตาลเป็นคนที่
อืม
เก่งครับก็ถือว่าจริงๆจริงๆน้ำตาล
อืม
โครับ
เก่งจริงเพราะว่า
อ่ะ เขาเขาเวลาเขาพูดเขาพูดจริงนะครับ
เหมือนกับ บางทีบางทีซีนที่แบบว่า เอ้ยซีนนี้เขาจะเล่นออกมายังไงจะน่ารักไหมอะไรเงี้ยเขาทำได้คือเขาสามารถออกมาเป็นสาลินที่แบบเถียงกับผมได้แล้วผมแบบอยากที่จะ
อืม
อื้อหือหมั่นไส้แต่ว่าจริงๆก็น่ารักว่ะ
เดี๋ยวก่อนหมั่นไส้ที่อยากจะโดดเข้าไปจูบเขาใช่ป่ะใช่
<laughs> ไม่
ทีม
ป่ะ
ไม่
ค่ะอาทีม
บางบางทีมันเขาเล่นแบบ
เออ เออ
ว่าเราทำสีหน้าทำน้ำเสียงอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึก
เออ อืม อืมอืม
ผู้หญิงคนนี้เรา
สักที
ก็ชอบลึกๆนะแต่ว่าก็หมั่นไส้อะมันหมั่นไส้เขาเล่นให้เรารู้สึกอย่างนั้นได้ผมรู้สึกว่าเขาใช้ได้เก่ง
เออเออ เออเออเออ ครับโบ๊ทเป็นไงบ้างครับ
อืม เก่งมากเลยค่ะพี่โบคือเอ่อบางทีแล้วเรามาเล่น
อืม
เล่นแล้วแบบดูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกทึ่งในหลายๆอย่างของเขาในหลายๆบทบาทอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่โป๊ไม่ได้เล่นแบบว่าเป็นแค่คุณชายเหมือนที่เราเห็นแต่ว่าลุคเนี้ยเขาจะมีลุคคุณชายที่แบบชอบเถียงจะแบบจะมีการต่อปากต่อคำอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เล่นละครด้วยแล้วซึ่งเล่นละครเก่งมาก
อืม
คือมันเป็นละครซ้อนละครนะคะอาแต่ตาลคิดว่ามันยากมากๆแล้วเขาก็ทำได้ก็ชื่นชมเขาค่ะ
นั่นแหละฮะคือสิ่งที่ผมพูดเหมอนะครับอย่าพลาดนะฮะสะใภ้จ้าวครับ
ขอบคุณครับ